ปิ้งปลาหมึกยั่วๆจ้าวันนี้เป็นสาวปิ้งปลาหมึกได้นี่ พี่จอยเรานะคะทุกคน นี่
กับแกล้ม
<laughs> กับแก้มกินกับนางเก๊กฮวย
<laughs> กับเก๊กฮวยกับน้ำ กระเจี๊ยบจ้าสีแดงๆ
อืม
บ่คือแท้น้อบ่คือมือแท้น้อ <laughs> เสียส่ำใดเบิ่งจากมีดโลดเด้อ
<laughs>
เอฟ ซี
น่ากลัว เอฟ ซี บกล้าเข้ามาจีบอะละมีดใหญ่ปะนี้
อย่าให้สูนอย่าให้สูน เบิ่งจากมีดโลดเด้อ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเอ่ย ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะเรายังอยู่ที่โคกหนองนากับพี่จอยของเราเหมือนเดิมนะคะคลิปนี้กะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมากินแบบปลาหมึกเนาะหลายคนเห็นต้นคลิปไปแล้วว่าเราปิ้งปลาหมึกยั่วๆ เอฟ ซี เนาะก็มากินฉลองแบบเทพื้นเสร็จนะคะกับ
แม่น เทพื้นแล้ว
เทพื้นแล้วแล้วเขาก็เลยมานั่ง <laughs> ใช่เพราะว่ายังแบบเก็บของอะไรก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนอาจจะมืดในคลิปนี้แต่ก็อยากแบบมานั่งเมามอยกับ
อาจจะมืดๆแหน่ เพราะว่าเราหลายเวียกเด้มื้อนี้
เอฟ ซี จักน้อยเนาะเป็นคลิป่สั้นๆนะคะมาฝากกันแล้วก็เลยมากินปลาหมึกย่างเนาะซีฟู้ดอยู่ที่โคกหนองนาของเรานะคะมาค่ะมากินน้ำกันนะคะน้ำจิ้ม
แม น มาจ้ามาจ้า
ยั่วๆเลยนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคนอาจจะไม่เห็นนะคะเดี๋ยว ให้ถูกเลขนะคะเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะทุกคนแต่ตอนคืนก็จะอันนั้นนิดนึง
อันนี้ปลาหมึก แม่น เพราะว่าเรากำลังปรับปรุงสถานที่ใหม่ มันก็จะอาจมืดมืดแหน่จักหน่อย
แต่นี้เราก็คลิปนี้ก็มามาถือเป็นแบบเมาท์มอย
อืม สุดยอด แจ่วจัดจ้าน
อืม แซ่บจริง ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเพื่อนคุณแม่มาเขาก็จะได้ยินเสียงคุยกันเยอะเนาะ อืม
เนี่ย
ปลาหมึกตรงนี้จะเป็น
แบบนี้มันถึงแบบเด็ดจริงนี่
ส่วนคางของมันเนาะ
ส่วนอันนั้นพร้อมเนี่ย มีแจ่วพร้อม
เงาบังหน้านะคะทุกคนก็ต้องขออภัยจริงๆ ในคลิปนี้ก็อยากแบบมาแบบเมาท์มอยนำ
อื ม
เอฟ ซี เนาะ ขึ้นฮอต เอฟ ซี พร้อมพี่จอยก็ เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่ตลอด
ก็ติดภารกิจช่วงนี้งานหลายจ้ะ
อืม ตำเนาะอันนี้เอาไปตำใส่แล้วมะฮุ่งบ่เอ็ดยำบางเสียงโอ้สุดยอดเลยที่สุดนะคะ
แกมแก้มแซ่บไปค่ะเรื่องเอาเลย
อืม นี่ก็เราก็มากินรอบค่ำเนี่ยเนาะบรรยากาศเราก็เลยบ่ค่อยเห็นหลายปานเลย เพราะว่าเวียกเราก็เยอะนิดหน่อยวันนี้เพราะว่าการ
ติดภารกิจเฮาหลายมื้อนี้
ใช่ค่ะ ก็แต่ว่ายังแบบนึกถึง เอฟ ซี ตลอดนะคะก็เลย อืม มากิน
อยู่ เอฟ ซีก่อนนะ <laughs>
อยู่อยู่ เอฟ ซี ก็นะ เอฟ ซี งงนะว่า เอ้า อืม ก็จะ อืม
อร่อยมาก
อืม
อืม เงินน้อยเงินหยังนะที่เห็นเนี่ย คือฮ้อนอีหลีมื้อนี้นะ
ใช้มือเลย ใช้มือกินเลยนะคะ เพราะว่าเรามันแซ่บอยู่แล้ว
เรียวๆ
เผ็ดจริง คลิปนี้ก็ประมาณไม่ถึงสิบนาทีหรอก เพราะว่าแป๊บเดียวก็มานั่งเมาท์มอยกับ เอฟ ซี เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้ เอฟ ซี ได้หยังกินแลง ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าเราก็อยากรู้อยู่ด้วยว่า เอฟ ซี กินอะไรเดี๋ยวพี่จะขยับมาอีก
กินอะไรเออ
เผื่อแสงจะได้อันนั้นนิดนึงนะคะนี่
เออมันมันไม่เห็นหน้าเรา มัน
<laughs> เราก็จะงง
มันอันนี้เนาะ มันฮ้อน
คือ คือคือมืดเนาะมื้อนี้นะคะก็อุปกรณ์มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ
เออ
โดยแบบไฟอิหยังเราก็
เราเก็บสถานที่เรายังบ่ทันได้แล้วดี
แม่น
เลย
เพิ่งเทเสร็จมาก็เลยมานั่งกินฉลองกับแบบมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังว่าเออเทพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาของเข้าเอาอันนั้นเข้าเนาะนั่นๆนะคะนั่นๆก็แวะมาด้วยนะคะเอฟซี
มาซิมมาซิมแม่ อันนี้แม่เดินผ่านเลยเอิ้นกินนะ
ลองดู <laughs> ใครเดินผ่านมาเรียกกินหมดนะคะวันนี้
<laughs>
เอามือเด้อเด้อล้างมือสะอาดแล้วล่ะอืม
เอามือเลย
เรามันเลียวแซ่บอยู่แล้ว
อืม
สุดยอด
ซีฟู้ดซีฟู้ดนี่ฝีมือนันๆเนาะเป็นคนตำ
แมน
โอ้พี่จอยเป็นคนตำแต่ว่าคนปรุงเป็นนันๆเนาะ
<laughs>
นี่ค่ะ อืม
แซ่บ แซ่บนัว
อืม พี่จอยพอแล้วบ่
พอแล้ว
แล้วมันก็ต้องพอแล้ว เพราะว่าทีมงานเราน่าจะอยากกินด้วยแล้ว
แม่น ทีมงานเรารอกินข้าวเย็นด้วยแล้ว
แล้วก็ เอฟ ซี น่าจะน้ำลายเหยน้ำลายเห่าแล้วเนาะตอนนี้แบบไปซื้อปลาหมึกก็น่านะคะ
แม่นอยากแล้ว <laughs>
อันแบบนี้นี่เป็นคางปลาหมึกนี่อยู่ เออที่มอน้องนุ่นนี่จะขายชุดละห้าสิบแต่เป็นตอนเดียวที่เราเคยไปซื้ออยู่นะเขาจะปาดขึ้นกับประมาณซ้ำนี้ซ้ำฝ่ามือห้าสิบบาท
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้อย ๆ
แมนมากินที่คุกเขาก็จะเต็มนะคะ ก็ยั่วๆเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นจริง ๆ ก็มาถาม เอฟ ซี เนาะว่าสบายดีไหมกินข้าวกับอะไรนะคะ ในวันนี้ก็คอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคนกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้จะบ่ได้พลาดคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สั้นจริงๆ มาให้ เอฟ ซี พอขึ้นฮอดเนาะพอหอมปากหอม่คอเดี๋ยวรอ
แม นพอให้คิดฮอด
รอดูคลิปพรุ่งนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ทุกคนก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย ขอตัวก่อนนะคะ